หน้าตาตื่นมาทีเดียว
คุณอิดครับคุณอิดแกออกจากโรงพยาบาลไปแล้ว
อุ้ยตายจริง
ผมสอบถามไปทางโรงพยาบาลแล้วว่ามี คุณแม่ของคุณอิดแกมารับตัวแกกลับไป
แล้วบ้านคุณอิดอยู่ที่ไหนล่ะ
ผมไม่ทราบครับคุณอิดแกไม่ยอมบอก
ลองแบบนี้ ผมว่าคุณอิดเนี่ยมีเจตนาหลบหน้ามากกว่า
ครับ เพราะคุณอิดแกบ่นอยากถอนตัวเป็นคุณพงษ์พิษณุตั้งนานแล้ว แต่ผมขอร้องไว้ ว่าต้องรอให้ได้ตัวจริงคุณพงษ์พิษณุมาก่อน
แล้วเราจะทำยังไงอ่ะถึงจะตามตัวคุณอิดได้พบครับ
นั่นน่ะสิ ผมว่าเรื่องคุณอิดเนี่ยเดี๋ยวค่อยหาทางกัน แต่ว่าเวลานี้ ไหนๆคุณนุก็ปรากฏตัวเป็นคุณพงษ์พิษณุตัวจริงแล้ว ผมก็อยากจะเอาจดหมาย ลับเฉพาะที่คุณกลิ่นจันทร์ฝากไว้ให้ผม ก่อนท่านจะสิ้นใจตายมาเปิดอ่าน ซึ่งผมได้เก็บเอาไว้เป็นเวลานานแล้ว เพราะท่านสั่งให้เก็บเป็นความลับ นี่ไง
พงษ์พิษณุลูกรัก แม่คิดว่าลูกคงโตพอจะรับรู้และเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมด จดหมายฉบับนี้เป็นการไถ่บาปที่แม่ก่อไว้กับลูกผู้หญิงคนหนึ่งคืออรุณ คุณอรุณเป็นภรรยาคนแรกของคุณพ่อ แต่ไม่ได้เป็นภรรยาแต่งที่ถูกต้องเหมือนแม่ การที่คุณพ่อรักคุณอรุณมาก แม่เลยเกิดอิจฉากีดกันต่างๆนานา เมื่อคุณอรุณตั้งท้องคลอดลูกชายออกมาไม่นาน แม่ก็ได้ลูกที่เกิดมาเป็นพงษ์พิษณุ สิ่งที่น่าแปลกมาก หน้าตาของลูกช่างเหมือนกับลูกชายของคุณอรุณราวกับเป็นพี่น้องฝาแฝด ต่อมาคุณอรุณทนการกดขี่ของแม่ไม่ไหว จึงหอบลูกชายคนเดียวหายสาบสูญไป ลูกนุของแม่ แม่สำนึกผิด หากรักแม่ต้องการให้วิญญาณของแม่มีความสงบสุข ลูกจงช่วยติดตามพี่ชายของลูกอันเกิดจากคุณอรุณกลับคืนมาสู่ทัพเทวา และมอบทัพเทวาให้เขาถึงจะถูกต้อง พี่ชายของลูกจะมีปานแดงที่ไหล่ซ้าย จากแม่ผู้มีกรรมของลูกกลิ่นจันทร์
ผมนึกไม่ถึงว่าคุณอิดคนนี้คือพี่ชายของผม
ลูกคุณอรุณน่ะเหรอ
ครับคุณอา อาลุงอ่านจดหมายให้อะไรสิครับ ผมยินดีและดีใจอย่างยิ่งที่คุณอิดเป็นพี่ชายของผม มิน่าล่ะ เราถึงมีหน้าตาและนิสัยคล้ายคลึงกันทุกอย่าง
แน่ใจหรือหลานนุ
ถ้าคุณอิดมีปานแดงที่ไหล่ข้างซ้ายแล้วเราก็ ใช่แล้วล่ะครับ
เอ๊ะใช่แล้ว แลมก็เห็นที่ไหล่ซ้ายคุณอิดมีปานแดงด้วยถามคุณอิดแกก็บอกไม่รู้อะไร ใช่แน่โธ่ลูกชายคุณอรุณนี่เอง
คุณหลวงหาทางตามคุณอิดกลับมาให้ได้นะ
ร้องไห้ทำไมแม่
แม่ต้องขอโทษอีก ที่แม่ปกปิดความจริงทุกอย่าง ในที่สุด แม่ก็หนีไม่พ้นคำว่า ความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย
หมายความว่าอะไรครับแม่
แม่ว่าลูก คงจะเคยเห็นภาพนี้ในทัพเทวามาแล้ว นี่แหละแม่ที่แท้จริงของลูกชื่ออรุณเคยเป็นภรรยาของพระยาพิทักษ์ภูเบศร
แม่
พี่อรุณเป็นพี่สาวของแม่ ทัพเทวาและตระกูลเทวัน สร้างความเจ็บช้ำให้พี่อรุณ ที่ต้องพาลูกชายอายุไม่กี่เดือน หนีออกมา เพื่อทนความกดขี่ข่มเหง จากคุณกลิ่นจันทร์เมียแต่งไม่ไหว
ผมเป็นพวกเทวันเหรอครับแม่
ใช่ อิดคือลูกชายคนโต คนแรกของพระยาพิทักษ์ภูเบศร พี่อรุณเสียใจมาก ต้องตายไปในขณะที่อิดยังเด็ก
มีหน้าล่ะ แม่อุไรถึงไม่ยอมให้ผมไปทำงานกับพวกเทวัน
ใช่ละ แม่จึงเกลียดพวกเทวัน ที่ทำร้ายพี่อรุณ แม่จึงเลี้ยงอิดมาเป็นลูกของแม่มาตั้งแต่บัดนั้น
แต่ผมจะไม่ยอมรับเป็นพวกเทวัน ผมเป็นอารันของแม่ดีกว่า
เรื่องเก่าๆในอดีต แม่คิดว่าลืมซะเถอะ ถึงยังไงอิดก็คือสายเลือดของเทวัน แม่คิดว่าอิดเนี่ยเป็นผู้ใหญ่มากแล้ว สมควรจะรับรู้ความจริงสักที
แม่ ถึงยังไงผมก็รักแม่อุไรที่เลี้ยงดูผมมา
ไปเถอะลูก ไปสู่ทัพเทวา เพราะข้อความที่หลวงชำนาญประกาศหาตัวอิด แสดงว่าทัพเทวา ก็ต้องการตัวอิดมาก
ผมคือส่วนหนึ่งของทัพเทวาใช่ไหม
ใช่แล้วครับ พี่อิดคือพี่ชายที่แท้จริงของผม ผมดีใจที่พี่อิดกลับมาคุ้มครองทัพเทวาของเราครับ
หลานอิดของอา ในที่สุดน่ะ อาก็ได้หลานคืนกลับมาพร้อมกันทั้งสองคน และบัดนี้ ขอประกาศว่า อิดคือเจ้าของทัพเทวาที่แท้จริง
หลานไม่ใช่
หลานได้อ่านจดหมายของแม่กลิ่นจันทร์แล้วนี่
พี่อิดได้โปรดกรุณาทำตามคำขอร้องของแม่ผมเถอะครับ
วิญญาณของแม่กลิ่นจันทร์จะได้สงบ ที่คุณอิดยอมรับทัพเทวาเป็นของคุณอิด
ทำตามคำขอร้องของคุณแม่เถอะครับ
ตกลง
ทัพเทวาพบความสุขที่แท้จริงแล้ว น่าสงสารแต่อดิเทพ ขอไปเก็บตัวดูแลไร่เทวันนิมิต
ตั้งแต่แม่ลำดวนกับวันทิพย์ติดคุกไป คุณอดิเทพก็สำนึกตัวได้ ดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้น
ถึงยังไงอดิเทพก็เป็นเทวันเหมือนเรา ผมจะดูแลน้องๆให้ดีทุกคน อภิมจะได้เป็นห่วงเลยครับ
จ้า
ดุจดาวกับป้าแลมด้วย ทุกคนดีต่อผม
โดยเฉพาะคุณอิดคงไม่ลืมดุจดาวนะคะ
ผมจะลืมเด็กน้อยน่ารักน่าสงสารคนนี้ได้ยังไง ดุจดาวของผม ดาวยังไม่บอกคุณอิดเลย ว่ายินดีจะแต่งงานกับผมหรือเปล่า
คุณอิดแน่ใจเหรอคะ
เพราะอะไรอ่ะ
คุณนุ คุณอิดเนี่ยมีผู้หญิงตั้งเยอะแยะไหนจะคุณสาวิตรีแล้วก็ใครต่อใครอีก
ผมไม่มีคนเหล่านั้นอยู่ในหัวใจแล้ว นอกจากดุจดาวคนเดียว เห็นไหม คุณนุกกับคุณมนตการก็แต่งงานก็มีความสุขกันไปแล้ว ก็เลยผมกับดาวนี่แหละ ตกลงนะจ๊ะดุจดาว โอ้ย โอ้ย
อย่านะ